สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงเดือนธันวาคม 2568 2 เรื่องใดจะให้โชคให้ลาภกับท่านมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ 16 ธันวาถึง 15 มกราท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยภาพรวมนะคะชาว ลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะเป็นเดือนที่ท่านจะมีอะไรใหม่ๆให้ทำค่ะท่านจะต้องรับผิดชอบเป็นเดือนแห่งการแบกรับภาระแต่ฟังแล้วไม่ต้อง ตกอกตกใจหรือว่าอย่าเพิ่งเหนื่อยล่วงหน้านะคะเพราะว่าการที่ท่านแบกรับภาระบางครั้งจะเป็นการนำมาซึ่งสิ่งดีๆสำหรับท่านท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีข่าวดีๆเกิดขึ้นหลายท่านนะคะจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางท่านได้รู้จักคนใหม่ๆท่านเป็นคนที่คนรักและเมตตานะคะ ท่านจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ได้งานใหม่ได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่มีดวงได้สิ่งของได้ทรัพย์สิน มีโชคลาภด้านการเงิน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่าน จะมีอะไรให้ทำมากขึ้น มีเรื่องต้องรับผิดชอบต้องคุยต้องติดต่อ นะคะท่านจะต้องทำ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆเพราะถ้าท่านไม่ระวังมันจะส่งผลเสียกับตัวท่านด้านใดบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะชาวลัคนาธนูช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะเป็นเดือนที่ท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานสำหรับท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำ นะคะมีโอกาสได้งานทำได้รู้จักเพื่อนใหม่มีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่ข้างกายบางท่านนะคะเพื่อนเก่าๆหรือว่าคนเก่าๆที่ร่วมงานกับท่านอาจจะหายหน้าหายตาไปได้เพื่อนใหม่มาแทนได้หัวหน้างานคนใหม่หรือบางท่านอาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่าตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ท่าน ก็มีโอกาสได้งานทำด้วยเช่นเดียวกัน ท่านใดที่เป็น พ่อค้าแม่ขายหรือว่านักธุรกิจถ้าท่านตั้งใจว่าอยากจะหาหุ้นส่วนมาร่วมค้าขายมาร่วมธุรกิจท่านจะค้นพบนะคะเป็นเดือนที่ดีของท่านแต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่างานของท่านนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะมีงานเยอะขึ้นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มสูงขึ้นบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะบางท่านได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเล็งเห็นความสำคัญเล็งเห็นความสามารถในตัวท่านอาจจะเป็นงานที่ท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าหนักใจอยู่บ้างแอบกดดันตัวเองอยู่บ้างแต่ด้วยความสามารถไม่มีอะไรที่ท่านทำไม่ได้มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะและหลายท่าน จะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ช่วงเดือนนี้นะคะถ้าท่านมีการเดินทางการติดต่อพูดคุยมักจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะแต่จะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมการทำงานจะต้องดูให้ดีๆก่อนจะส่งงานก่อนจะ ส่งมอบงานให้กับใครจะรับงานต่อจากใครท่านก็จะต้องดูให้ดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านใดที่ทำงานประจำมีข่าวดีพ่อค้าแม่ขายจะได้พบเจอลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไป นานนะคะลูกค้าเก่าจะกลับมามันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะท่านมีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นมีดวงได้สิ่งของเรียกได้ว่าหากที่ผ่านมานะคะการเงินของท่านนั้น ต้อง ใช้จ่ายหนักมากเดือนนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่า ท่าน ไม่ค่อยเครียดเรื่องเงินเงินทองทองมีใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายมีเงินไปผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่หรือแม้แต่ถ้าท่านนะคะตั้งใจที่จะซื้ออะไรเป็นพิเศษท่านก็จะได้ซื้อบางท่านนะคะได้สิ่งของราคาแพงๆ สำหรับตัวท่านเลยทีเดียวค่ะท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะได้ซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักได้เดินทางท่องเที่ยวได้ไปยังสถานที่แปลกใหม่ซึ่งท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อน ที่สำคัญท่านพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะปากให้โชคให้ลาภ บางท่านจะได้เงินจากการพูดคุยเจรจาต่อรองโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายของเก่งท่านจะค้าขายดีมากในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะท่านใดที่ กำลังรอคอยข่าวเงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาท่านจะได้เงินนั้นมานะคะมันจะมีโชคมีลาภด้านการเงินค่ะมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มันจะมีเงินพิเศษพิเศษนะคะเพิ่มขึ้น ซึ่งเพิ่มจากรายรับที่ท่านได้เป็นประจำนั่นเองค่ะ การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ถามว่าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างจะได้หรือไม่ ก็พอมีโอกาสได้มานะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ เสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอ นะคะ และอย่าประมาทด้านการใช้จ่าย ให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นเรื่องการเงินด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้ก็มาที่ความรักของชาวลัคนาราศีธนูกันบ้าง เดือนนี้นะคะ คนโสดถ้าท่านเปิดใจ ท่านก็มีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่ อาจจะได้พบเจอกันโดยบังเอิญ พบเจอกันระหว่างการเดินทาง หรือว่าบางท่านได้ที่ทำงานใหม่ ได้พบเจอคนใหม่ๆ คนรู้ใจ คนที่ท่านอยากคุยด้วย คนที่ท่านถูกชะตา จากงานที่ท่านทำก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนโสดไม่เหงาแน่นอนในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุข สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะ ชีวิตคู่ในช่วงเดือนธันวาคมค่อนข้างที่จะแฮปปี้ แต่จะเหนื่อยน้อย เพราะว่าท่านจะต้องคือจะมีคนในครอบครัวเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ ชีวิตคู่ราบรื่น แต่จะต้องแบกรับภาระ เรื่องราวที่เกี่ยวกับคนรอบข้าง บริวารคนรอบข้างนี่แหละค่ะ จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ บางท่านก็ช่วงระยะเวลานี้ ท่านและคู่ครองอาจจะมีการตัดสินใจ ซื้อทรัพย์สินร่วมกันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันจะมีการปรึกษาหารือ พูดคุยเรื่องทรัพย์สินเรื่องอนาคตและก็จะเห็นพ้องต้องกันนะคะ จะเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันด้วย นั่นเองค่ะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีความสุขนะคะ ได้เดินทางท่องเที่ยวได้ไปยังสถานที่ที่ท่านอยากไป ในเรื่องของสุขภาพร่างกายของชาว ลัคนาราศีธนูช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือนธันวาคมท่านค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน ทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาบางท่านก็ทำงานหนักพอสมควร ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังและดูแลรักษาสุขภาพของท่านให้ดีๆ อย่าประมาทสุขภาพร่างกายเด็ดขาด และมักจะมีอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ ฉะนั้นท่านจะต้องหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวนะคะ การทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่ลำบาก คนที่ตกทุกข์ได้ยากจะเป็นผลบุญที่ดีสำหรับท่านนะคะ และเป็นการทำบุญเสริมดวงในช่วงวันเกิดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยภาพรวมนะคะ 2 เรื่อง ที่โดดเด่นและจะให้โชคส่งท้ายปีกับชาว ลัคนาราศีธนูหนึ่งก็คือในเรื่องของการเงินนะคะ ท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าจะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องเงินมักจะประสบความสำเร็จนะคะ ได้เงินพิเศษได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ต่อมาในเรื่องของการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานแต่จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่างานของท่านนั้นจะเพิ่มมากขึ้น มีอะไร ให้ท่านได้รับผิดชอบมากกว่าปกติ บางท่านนะคะก็เหนื่อยกับการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคาดหวังการงานและการเงินทำให้เต็มที่แล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะคะ มีโชคลาภด้านการเงินโดดเด่นมาก ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆก็พออย่าได้ประมาท ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน โชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ